ในภาษาอังกฤษผมพูดว่า damn that bus
เหมือนฉันทำอาหารให้ลูกกินน่ะ
เราทำไม่เป็น ช่วยได้ไหม
อ๋อครับ สวัสดีครับ
คริส
ชื่ออะไรนะครับ
คริสคริส
ไม่หนวกเลย
คริสอ่ะครั้งแรกเอาไปโต๊ะสามไปเลย
เราทำโชว์แค่สองคนเรา จะได้วิวเยอะไหม ได้สิ จิ๊นทอดป้าตือ มีคนเยอะมาก
ร้อนมากครับ
ร้อนมาก ใช่
ชอบคนเยอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ bro stop.
ถ้าอยากเห็นโชว์แค่ผม ก็บอกเลยทำได้ทำได้
ก็คือ without ป้าตือเลย
เออไม่เป็นไร โอเค What do you want? You want two
ไก่ทอด
หมูสามชั้นทอด
อะไรก็ได้ครับ
ไส้อุไส้อั่วย่าง หมูยอทอดปลาทูปลาทูปลาทู
ทูทอด
ทอดน้ำพริกนมนุ่ม I'll get it. I'll just get everything. 1 1 1 1 1 1 VIP โต๊ะ14วันนี้เราจะทำมักแบง ช่วยได้ไหม
อ๋อครับ วี
โอเค so เดี๋ยวเราจะกิน now หมูสามชั้นใช่ไหม
Yeah.
ข้าวเหนียว
crispy มาก เนื้อมันแบบ equal กับ fat เข้าใจไหม
อร่อยครับ
ข้าวหอม Take it, bro. โอเค นี่ใช่ไหม
Yes. น้อยๆก่อน สาดา
หายแล้ว หาไม่เจอ ก็วันนี้แค่ผมกินแค่ผมคนเดียว โอ้โหอร่อยอ่ะ That's good. ในภาษาอังกฤษ ผมพูดว่า damn that bus กินง่าย ก็ผมต้องแบบใช้ภาษาอังกฤษ if I want to แปลรสชาตินี้
Oh yeah, it's like the
อืม
meatball.
อ้าว
กินอะไรยังอ่ะกินเลย
กิน ไก่ทอด
กินยังไง
หมูกับนิ้ว
No ไม่ใช่ไหนนะ นี่ โอเคคริส โอเค you put your fork here. โอเคคริสไอ้
Bro.
Fish sauce เนี่ยจะต้องเป็นแบบว่าเป็น pink one นะ
น้ำปลา
ต้องเป็นน้ำปลาน้ำปลาพูดว่าอะไรนะ
น้ำปลา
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 น้ำปลาเป็นนี่นี่
Ooh, that's a lot.
No เธอเหมือนฉันทำอาหารให้ลูกกินน่ะ
เราทำไม่เป็น
เนี่ยอันนี้
Feed it normally, I won't do it. Do the airplane. I'll
You can
กินได้กินได้
กินได้ป่ะ
กินได้
กินได้ครับ
Put more.
No.
No.
Okay, and put this one on top.
โอเค
Okay, I put the sticky rice. Good.
Good. Yeah.
Okay, on top, on top, and stand by your sticky rice.
เป็นนิดหน่อย
Okay, sticky rice. โอเค and กินอันนี้เข้าไปทั้งอันเลย กินเข้าไปทั้งอัน จริงๆ
กินได้เหรอ
กินได้เข้าไปทั้งอัน จริงๆ คริสเนี่ยอ่ะ โอเค
เออเออ
อ่ะอ้าว Bite it. Okay, with the sticky rice.
เออ
Everything add on sticky rice.
ผมรู้ผมกินแบบตาของตา
อร่อยไหม
อร่อยเหรอ
เค็มเค็ม
อร่อยนะเค็มเค็มอร่อย
เค็มเค็ม
แต่ทีนี้กินอันนี้ กินอันนี้กับ sticky rice
อีสาน
โอเค No, not it is not sausage.
Northern
เหนือ
Northern up there.
โอเค Go. Good.
อืม
The taste good นะ นิดเดียวหนูไทยไทยกิน อันนี้นิดเดียว โอเคแค่นี้ โอเคอันนี้ โอเค โอเค คริสอ่ะ โอเค อ่ะ เด็กฝรั่งอ่ะเธอกินไม่เป็น อ่ะอ่ะ with this one เธอเด็กฝรั่งกินอะไรไม่เป็นอ่ะเธอ <laughs> Good.
อร่อย
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
โอเค
What? The whole thing?
อ๋อ <laughs> อ่ะข้าวเหนียวไปอ่า with this one.
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ฝากร้านยายหน่อย ใครอยากมากินต้องมาที่ไหน
ต้องมานี่
ที่ไหนเรา
อ๋อ
ใครอยากมากินต้องมาที่ไหน วิภาวดี 16/33
วิภา ใช่วิภาวดี16สัก33
วิภาพอดี16
<laughs> วิภาพอดี <laughs> วิภาวดี 16
โอ้วดี
ยับ
วิภาวดี
วิภาวดี 16/33
/33 ร้าน
ร้านจิ๊นทอดป้าตือ
Yeah.
บาย
บาย
Bye. How do I eat?